ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ผมจะลองสับดู เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นอันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมากเลยนะครับ ดูว่ามันจะไหวไหมนะครับ เรียบร้อยครับ ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube Facebook ทุกคนครับ นะครับ วันนี้ผมก็จะ พามาดูวิธีการทำนะครับ มีดถางป่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมีดพร้านะครับ จากมีดพร้า ที่ เราซื้อมา เพื่อ อจะฟันฟืนนะครับ ฟืนฟันฟืนฟันถ่านเล็กๆครับ ที่เวลาเราก่อไฟทำกับข้าวครับ มันก็จะมีถ่านนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้แรงมันหนักมากนะครับ แค่ กระเทาะถ่านให้มันแตกเฉยๆนะครับ ทีนี้มันเหล็กมันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้มันแล้ว ก็มาทำการฝนนะครับเนี่ยครับ ฝนนิดๆหน่อยๆให้มันคมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการงอมันนะครับเนี่ย ทำการงอมัน นะครับ แล้วก็ใส่ด้ามไม้ครับ เนี่ยฮะ แค่นี้นะครับ นี่องศาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ได้อะไรมากครับ ก็แค่ เนี่ยครับ นะครับ ทีนี้ แรกๆเลยนะครับ ตอนแรกคือมัน มันแข็งสู้ดินไม่ได้ครับ มันแข็งสู้ดินไม่ได้เลย อ่าเราขุดสับไปนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันงอนะครับ กลับคืนสภาพนะครับ ผมก็เลย ใช้วิธีการชุบมันนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเราก็ก่อไฟนะครับ ใครมีเตาแก๊สก็จุดเตาแก๊สนะครับ พอมันเตาแก๊สเป็นเปลวไฟขึ้นแดงๆเนี่ยเราก็วางเลยครับเนี่ยเรางอได้รูปใช่ไหมครับเราก็ไปวางไว้ทิ้งไว้ สิบนาทีสิบห้านาทีก็แล้วแต่เราครับต้องดูที่เหล็กครับ เหล็กมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีออกเหลืองๆออกไทเทครับเหมือนไทเทเนียมเลย แล้วก็สีตรงเนี้ยตรงที่เราวางตรงไฟเลยมันจะแดงนะครับ ปล่อยให้เหล็กมันแดงเลยนะครับ ปล่อยให้เหล็กมันแดงขึ้นมา เราก็ทำการ จุ่มกับน้ำเย็นนะครับ เหล็กแดงๆอยู่จุ่มกับน้ำเย็นให้เร็วที่สุดเลยนะครับเหล็กมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะไป เปลี่ยนโครงสร้างมันครับ ผมก็ไม่รู้ แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นการชุบทำให้มันแข็งขึ้นนะครับเนี่ยมันก็แข็งขึ้นนะครับตอนแรกผมงอผมเนี่ยครับแค่ทำอย่างเงี้ยมันก็ มันก็งอแล้วครับทีนี้หลังจากชุบมาแข็งขึ้นจริงๆครับมันแข็งขึ้นจริงๆก็หลักการเดียวกันกับการทำมีดนะครับ ที่เขา ตีเหล็กทำมีดนะครับคือชุบแข็งนะครับ ใครมีน้ำมันเครื่องก็ชุบน้ำมันเครื่องแต่ว่าที่ผมชุบเย็นไป แค่รอบเดียวนะครับแต่ทางที่ดีเขาบอกให้ทำสองรอบแต่เนื่องจากว่า ผมก็คงไม่ได้ ใช้แรงไม่ได้ใช้หมายถึงว่า ไม่ได้ใช้งานมันหนักมากนะครับก็ใช้ ชุบไฟแค่รอบเดียวนะครับ นี่ครับ ก็สะดวกสบายครับใครที่มีมีดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับ คือ เนี่ยครับ ส่วนหลังบ้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้นอะไรเนี่ยนี่นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ผมจะลองสับดู เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ประหยัดไปอีกแบบนะครับ ผมว่ามันก็สะดวกสบายนะแล้วก็ เหมือนจะสะดวกกว่าจอบด้วยนะครับ เพราะมันความคมของมันค่อนข้างที่จะแบบ มันดึงเข้าหาตัวแล้วเป็นองศาที่พอดีมากเลยครับเนี่ย บิดแค่งอนะครับไม่ได้บิดอะไรเลยงอมาแล้วก็ ชุบเลยนะครับดูอันนี้แข็งๆเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับรากก็จะขาดไปเลยนะครับ แต่ผมเห็นเขามี เขาก็มีขายอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่า บ้านผมก็อยู่ห่างไกล จากร้าน ขายอุปกรณ์เหล่านี้นะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็มีมีดนี้อยู่ก็เลย คิดว่ามันน่าจะทำได้ก็เลยลองทำดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ เฮ้ยอยาก ตัดหญ้าจากถางหลังบ้านเว้ยแต่ว่าไม่มี จะทำไงวะมี อุปกรณ์ดายหญ้าดีๆนะครับ วิธีนี้ก็น่าจะได้ผลดูไม้อันนี้นะครับ ต้นอันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมากเลยนะครับ ดูว่ามันจะไหวไหมนะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ รับคมก็จับอย่างนี้เลยนะครับ ผมรับคมฝั่งเดียวด้านคือด้านล่างนะครับ ก็จับแบบนี้แล้วก็ ถูๆกับหินนะครับหินรับคมมีด โอเคครับก็ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ไปลองทำดู ครับก็ประหยัดนะครับเราไม่ได้ ลงทุนอะไรใครที่มีมีด ตัดฟืนนะครับ อยู่แล้ว ก็มาใช้ได้เลยครับ ถ้าไปซื้อตามท้องตลาดอันนี้ก็มีด อันนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับ มันเป็นมีดพร้าเล็กๆครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ